เมาเมื่อกี้นะครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้า ฮะ เดี๋ยวไปต่อเลย อันนี้คลิปใหม่นะ ไม่ใช่เมื่อกี้ด้วย เออใครฝั่งศัตรูมาเรียกดาร์ก โอเค ฝั่งศัตรูมา ดาร์ก มานี่ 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 ไปไหน ไม่ใช่ติเอ้ย ไปเพื่อนมันมาเนี่ย ฮ่าฮ่า โอ้ป้อมแตก แพ้แน่เลยตานี้ศัตรูมันเก่งอะแล้วเรา AFK อะ โอ้ยมันไส้เสีย เฟนนี่เอแล้วเนี่ย โอ้โหไหนควรไปที่ไหน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ รอลาด
Holy Dragon has been defeated. Double kill. Shut down.
โอ้ยจะตายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ชอบเล่นเกมเงียบนะ ขอโทษด้วย ฮ่าฮ่า อย่างน้อยก็สอยมันได้15เท่ากันแล้ว เปิดให้ทีมด้วย นี่นี่นี่คือคอมโบแวนนะกด skill มั่วๆแค่นี้แหละ เฮ้ย ไม่สู้เหมือนกันนะเอ้ย รอ ulti คู อุ้ยมันมีพวก ดักเกิด ซุ่ม โอ้ ว้า เอีย โอ้ โคตรแรง มันมาล้างแค้นทุกคน ดาร์กเกิดด้วย ดาร์กไม่มีใครตีใช่ไหม อ่ะ ขอพอแค่นี้นะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยที่จะพาก bye bye